PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ Cherry Mobile Value Your Lifestyle
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Satanswer ในช่วงเกาะติดชีวิตช่าง ทุกวันอังคารแบบนี้นะคะ ที่หน่งจะพาท่านผู้ชมมาร่วมพูดคุยกับเพื่อนช่างคนพิเศษของเรา และวันนี้ค่ะหน่งพาท่านผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศโอ้โหร่มรื่น ลมเย็นๆแบบนี้นะคะ ที่อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ หนุ่มคนนี้ที่เราจะไปสัมภาษณ์เนี่ยได้ข่าวว่าเป็นหนุ่มท้องที่ที่นี่เลยนะคะ ซึ่งเขามีความน่าสนใจในกลยุทธ์ในการบริหารธุรกิจของเขา ที่หน่งเชื่อว่าไม่ค่อยจะเหมือนใครค่ะ เดี๋ยวเราไปร่วมรับฟังกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะน่าสนใจแค่ไหนตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะหน่งพาท่านผู้ชมมาอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งค่ะ รายล้อมด้วยต้นไม้บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะคะ พร้อมกับแขกคนพิเศษของเราด้วยค่ะ ต้องขอต้อนรับช่างนกนะคะ สวัสดีค่ะ ช่างนกคะก่อนอื่นเลยบรรยากาศดีๆ
ครับ
ตรงเนี้ยที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยคือที่ไหนอะคะ
อนุสาวรีย์ค่ายบางระจันครับ
ค่ายบางระจันโอ้โหประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็สมัยอยุธยาเนาะชาวบ้านบางระจันก็รวมตัวกันอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะ อันนี้คือสถานที่จริงๆเลยของค่ายบางระจันอ๋อแล้วที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้คืออะไรคะ
ก็ สถานที่จริงเลยครับ ใช่ครับ อ่า เป็นอนุสาวรีย์ครับ
อื
ที่เขาสร้างเพื่อเทิดทูน
ม ค่ะ
ครับวีรชนของเราครับ
โอ้โห ดีจังเลยอะเนาะก็คือจะเป็นสถานที่ที่คนก็จะมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ
ครับ พักผ่อนหย่อนใจใช่
และที่สำคัญก็มาไหว้บรรพบุรุษเราด้วยเนี่ยแหละ
มาบรรพบุรุษถูกต้องครับมารำลึกถึงบรรพบุรุษที่
ค่ะ
เขาเรียกว่ารวบรวมชาติเราไว้
อืม
ไม่ให้เสียกรุงให้กับพม่า
โอ้โห ดีมากๆเลยค่ะแล้วตัวพี่นกเองเนี่ยเป็นคนสิงห์บุรีโดยกำเนิดเลยหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สิงห์บุรีนี่มีอะไรที่เป็นจุดเด่นของดังที่นี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ สิงห์บุรีนี่ถ้าเกิดเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นวัด
อืม
เช่นวัดพระนอนจักรี
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าหน่งขับรถมาระหว่างทางเรื่อยๆนี่ก็จะมีวัดนู่นวัดนี้โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
มี ใช่ ใช่ วัดองค์ใหญ่ มีพระนอนองค์ใหญ่
มีพระนอนองค์ใหญ
ใช่แล้วก็วัด
่ค่ะ
อ่า หลวงพ่อแพร
อืม
มีพระพุทธองค์ใหญ่เบ้อเร่อเลย
ค่ะ
ตั้งตระหง่านเลย
อืม
มองเห็นแต่ไกล
อาชีพหลักๆที่ชาวสิงห์บุรีจะทำกันนี่คืออาชีพอะไรอะคะ
ก็ส่วนใหญ่ทำนาครับ
ค่ะ
เป็นชาวนาชาวไร่
อืม
ก็ปลูกอ้อยบ้างทำนากันบ้าง
ค่ะ
ครับเป็นซะส่วนใหญ่ก็เมื่อก่อนตายายทำนาตายายมีนาตอนนี้อายุเยอะแล้วแล้วก็ลูกหลานก็เรียนจบมาก็ส่วนใหญ่จะค้าขาย
ปลูกข้าวอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ อืม ค่ะ
ที่นาก็ให้ญาติๆกันเช่าทำไป
ค่ะอืมงี้หนูขอย้อนกลับมาหน่อยอาจจะหลายปีหน่อยนะคะพี่นก
ครับ ได้ครับครับ
พี่นกเรียนจบอะไรมาคะ
จบอิเล็กทรอนิกส์ครับปวช
อืม
ที่เทคนิคสิงห์บุรีนี่แหละครับ
ทำไมตอนนั้นเลือกเรียนอิเล็กทรอนิกส์อะคะน่าสนใจยังไง
ก็ มันมีปมตั้งแต่เด็กตอนที่เด็กเนี่ยทีวีที่บ้านอ่ะ
ใช้คำว่ามีปม
มีปมอยู่
ค่ะ
ทีวีที่บ้านอ่ะมันบ้านมันก็ไม่ได้รวยไงมีทีวีขาวดำอยู่หลังหนึ่ง
อ่า ค่ะ
และทีวีขาวดำตัวเนี้ยมันเสียบ่อย
โอ
ด้วยค้วามที่เรา ก็อยากดูทีวีเนาะเด็ก
ค่ะ
ก็จะเอาทีวียกใส่รถใส่แล้วก็ใส่ไปให้ช่างซ่อม
อื
ไปนั่งดูเขาซ่อมมั่งไปเฝ้าเขามั่งไปดูทีวีบ้านเขามั่ง
ม
เราก็เลย
จุดเริ่มต้นคือตรงนั้นทีวีพังบ่อย
ใช่ ฟังบ่อย
ทำไมพังเนี่ยไม่เข้าใจเลยตอนนั้นเด็กมีหน้าที่เอามันไปซ่อมอย่างเดียว
เอามันไปซ่อมอย่างเดียวเราไม่รู้
อ๋อแล้วก็เห็นช่างก็ซึมซับกิจกรรมพวกนั้นไปด้วยใช่ไหมคะโอ้
แต่ เราทำ ใช่ใช่ เราก็คิดว่าสักวันหนึ่งเราอยากจะเป็นช่างซ่อมทีวี
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเราเอาใส่ไปให้เขาแล้วเขาก็ได้ตังค์ด้วยแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนั่งวันๆนั่งจีนู่นจีนี่ก็ได้เงินแล้วเพราะเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรไง
ค่ะ อืม อ๋อโอ้ยมันดูไม่ซับซ้อนใช่ไหมแป๊บเดียวก็ได้สตังค์แล้วแบบเนี้ยเหรอคะ
ดูไม่ซับซ้อน ได้สตังค์แล้วใช่ครับ
อืม
พอมาเรียนถึงจะรู้ <laughs> ว่ามันซับซ้อน
ค่ะ ว่ามันซับซ้อนอืมแล้วตอนนั้นพอหลังจากเรียนจบแล้วอะค่ะ
ครับ ครับ
เราได้ดำเนินธุรกิจหรือประกอบอาชีพตามสายที่เราเรียนจบมาไหมคะ
ก็ไปรับจ้างเป็นช่างซ่อมตามร้านในตลาดนี่แหละครับเพื่อหาประสบการณ์
อืม อ๋อ
พอเราซ่อมทีวีเป็นซ่อมเครื่องเสียงเป็นอะไรอย่างเงี้ยทางร้านเขาก็รับเพราะว่าร้านเขาขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะเราทำเกี่ยวกับเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนานอยู่แค่ไหนอะคะช่างนก
ก็2-3 ปีครับ เพราะว่าเรา
อืม
คล้ายๆหาประสบการณ์ตอนแรกก็กะว่าเป็นลูกจ้างเขาก่อนแล้ววันข้างหน้าเราจะมาเปิดร้านซ่อมของเราเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็หาลูกค้าหาประสบการณ์ในตลาดก่อน
โอ้
ตามสูตรตามสูตร
ตามสูตรเลยเนาะเป๊ะๆเลยแล้วตอนนั้นนะคะที่เราเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ใช่เป๊ะๆครับ
พบเจอปัญหาอะไรในการ ทำงานของเราบ้างไหมอะคะ
ก็มีก็ เครื่องบางทีมันก็เสียมากซ่อมไม่คุ้ม อะไหล่แพงอะไรเงี้ย
อืม
บางทีเขาซ่อมแล้วลูกค้าไม่มาเอาเราลงทุนไปแล้วเงี้ยมันก็มีบ้าง
อ๋อ ค่ะ อื
แล้วก็ทีวีก็ไม่ค่อยชัดบางทีเขาก็มาปรึกษาเรื่อย
ม ค่ะ
เรื่องเสาอากาศทีวีไม่ชัด
อื
นี่เราก็เลยไปมองหากันว่าอะไรมันจะชัด
ม ค่ะ คราวนี้พอทำอยู่ได้สักพักอย่างที่พี่นกบอกแหละว่า 3-4 ปีไม่ได้นานมาก
นะฮะ ครับ ครับไม่ได้นานมาก
พอหลังจาก3-4 ปีนั้นแล้วอะค่ะ
ครับ
เราทำอะไรต่ออะคะ
นี่แหละเราเทียมมาเลยนะ
อุ้ยดาวเทียมมาเลยเหรอคะ
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าทีวีไม่ชัด
อืม
พอเรา มาเช็คดูทีวีมันไม่ได้เสีย มันเกิดจากอากาศอากาศร้อนทีวีมันก็ไม่ชัด
ค่ะ อืม
เพราะสิงห์บุรีมันเป็นจุดบอด เหมือนว่า
จุดบอดยังไง
จากสถานีส่งที่อยู่กรุงเทพมาถึงสิงห์บุรีเนี่ยมัน100
ค่ะ
กว่าโลมันก็สัญญาณตกแล้ว
อืม
จะดูได้ตอนเช้ากับตอนมืดๆมันไกล
ระยะส่งมันไกลใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ดีเลยก็เขากบนครสวรรค์ก็ไกลเหมือนกัน
ค่ะ
ในตัวเมืองสิงห์บุรีเนี่ยรับแย่ที่สุดถ้าทางอำเภออื่นก็
อืม นั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเลยล่ะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทีวีมันไม่ชัด
ใช่ ใช่ มันไม่ชัด
แล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการซ่อมด้วยเพราะทีวีไม่ได้เสีย
ไม่เกี่ยวกับการซ่อม ถูกต้องครับ
แล้วเราจะปรับยังไงจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงอย่างเงี้ยเหรอคะอ่ะเริ่มพอเริ่มรู้แล้วว่าทีวีไม่ชัดเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่ทีวีเสีย
นั่นแหละนั่นแหละครับ ใช่ ครับ สัญญาณไม่ดีใช่
เป็นเรื่องของสัญญาณที่มันไม่ดีแล้วเราทำยังไงต่ออะคะ
ใช่ครับ เราก็ไปต้องไปหามาว่าอะไรมันทำให้ชัด
อ๋อ
นะก็มาได้
แล้วไปหาข้อมูลยังไงอะคะตอนนั้น
ก็เมื่อก่อนเนี่ยทางร้านเขาก็ขายเครื่องไฟฟ้าเนาะเขาก็แนะนำกันมาว่าดาวเทียมมันชัด
ค่ะ
เพราะดาวเทียมมันเพิ่งเริ่มเข้า
อื
สมัยก่อนเป็นอนาล็อกอยู่เลย
ม
เข้ามาแต่ก็ชัดกว่าเสาครับ
ค่ะ แสดงว่าใน area บริเวณแถวๆบ้านเรานั้นเริ่มมีดาวเทียมเข้ามาแล้วอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ แต่ยังแพงอยู่ครับ
โอ้
เป็นหลักหมื่น
หลักหมื
หลักห่มื่น
นโอ้ใช่เนาะเพราะผ่านไปหลายปีแล้วไหมคะ
ใช่ใช่
กี่ปีย้อนกลับไปแล้วคะ
20 กว่าปีครับ
โอ้โหเนาะเป็นงานใหญ่งานยักษ์
งานใหญ่ ถ้าเป็นจานหมุนได้ประเภทจานแบบเขาเรียกจานเรดาร์นะ มันจะมีมอเตอร์หมุนได้
ค่ะ อืม
อันเนี้ย5-6 หมื่นอะ
ค่ะ
ราคาประมาณมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอะ
อืม
แล้วก็ไออย่าง fix อยู่กับที่เนี่ยหมื่นกว่าบาท20,000
ค่ะ
กว่าบาท
โอ้โห
ก็ยังเอาการอยู่
ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่เราเริ่มจากการเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์เนี้ยค่ะ
ใช่
เรามองเห็นโอกาสอะไรในธุรกิจดาวเทียมอะคะในเรื่องของดาวเทียมที่เรารู้สึกว่าเออทำไมเราไม่ประกอบอาชีพเดิมต่อไปทำไมต้องเปลี่ยนมาในแนวทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คืออาชีพเดิมเนี่ยมันหนึ่งคนร้านซ่อมมันก็มีเยอะ แล้วก็ของซ่อมเนี่ยมันก็ได้กำไรไม่มาก
ค่ะ
คือถ้าซ่อมแพงเนี่ยลูกค้าก็ไม่เอา
อืม ค่ะ
ถ้าซ่อมถูกเราก็ได้ไม่คุ้ม
หนูขออนุญาตถามได้ไหมคะตอนนั้นที่เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ครับ ครับ
รายได้เราประมาณเท่าไหร่ยังไง
ก็เดือนหนึ่งประมาณ2,000
จริงเหรอ
จริงครับ
2,000 บาทนะคะช่างนก
ใช่ใช่ เขาจ้างตามวุฒิไง
ไม่ได้ล้อกันเล่นนะ กลัวเดี๋ยวช่างนกจะหาว่ากักแล้วไม่ให้คนอื่นไปเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ไม่ใช่หมู 2,000จริงๆเหรอคะ
ทางร้านอะ ไม่ใช่ คือ คือเราจบอิเล็กทรอนิกส์ก็จริง แต่เรา
อืม
เป็นเด็กจบใหม่ เขาก็จ้างตามวุฒิ
ค่ะ อ๋อ
เรามีวุฒิปวชมาเขาจ้างตามวุฒิเลย
ประสบการณ์น้อยหน่อยก็รายได้น้อยหน่อยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับใช่ ใช่ 2,000 กว่าบาทเนี่ยเขาก็เต็มที่แล้ว
อืม
วันละ100อะตีง่ายๆบางทีเขาก็ให้พิเศษเรานิดๆหน่อยๆถ้าเรา
ค่ะ อื มทีนี้ก็เห็นความแตกต่างกันชัดเจนไหมคะกับการเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ธุรกิจดาวเทียม
ใช่ใช่ ใช่ คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจ้างเราไปติดจาน
ค่ะ
ซึ่งเรายังไม่เป็น
อืม
เราก็มีหน้าที่ไปขันน็อต
ค่ะ
คือว่าเราก็ดูแบบดูตามแปลนก็อันไหนเสียบอันไหนแล้วก็ขัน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 
อืม ค่ะ
ก็วันก็ได้หลายร้อยก็ดีกว่าอยู่กับร้านอยู่กับร้านวันได้ร้อยเดียว
อืม ณจุดนั้นเลยค่ะที่เราเริ่มต้นเข้ามาในธุรกิจดาวเทียมแล้วเนี่ย
ใช่
รายได้เท่าไหร่ยังไงบ้างอะคะตอนเริ่มแรกเลย
เริ่มแรกหนึ่งก็วันละ200-300ไปเป็นลูกมือเขาอะ
อืม อืม
ไปช่วยเขาประกอบอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็ไปอบรมบ้างอะไรบ้างวันหลังเราติดเป็นเขาก็ให้เรา500
โอ้โห
ใช่
หุยมันก็หลายเท่าเนาะ
ก็วันหนึ่ง500 บาท
ถ้าเทียบจากการเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะ
ดีกว่าวันละ100อ่ะ
โอ้ หุยเพิ่มมาประมาณ2-3เท่าได้เลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะแล้วคราวนี้การที่เราเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่ะทำให้เรามีพื้นฐานในการมาทำธุรกิจดาวเทียมอะไรตรงนี้บ้างไหมคะ
ซ่อม พื้นฐานส่วนใหญ่เป็นพื้นฐานในการซ่อมเครื่องปรับจูนเครื่องอย่างเงี้ยเรามี
ค่ะ
จูนทีวีจูนไอ้เครื่องต่างๆ
อืม
ไอ้เรื่อง อุปกรณ์ที่จะประกอบจะอะไรเนี่ยคือเราเรียนอิเล็กทรอนิกส์อะอิเล็กทรอนิกส์เรามันจะเรียนพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
คือผมเรียนมาช่างเชื่อมผมก็เรียนช่างอะไรเขาให้เรียนหมดทุกช่างเลยสมัยก่อนอ่ะผมก็เชื่อมเหล็กเป็น
อืมอืม โอ้
เออ
มีทักษะหลากหลายเหมือนกันนะคะเนี่ยอืม
มีทักษะ หลากหลายครับปีหนึ่งนี่เขาเรียนหมดอะตีเหล็กเขายังให้เรียนเลยช่างไม้เขาก็เรียน
<laughs> ตีเหล็ก สมัยนี้เรายังต้องตีเหล็กเอง
คือว่า ใช่ สมัยก่อนผมเรียนปวชปีหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าช่างพื้นฐาน
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาให้วนเรียนหมดเลยเทอมนี้เรียนตีเหล็กนะก็ไปตีมีดดาบกัน
ค่ะ อ
เทอมต่อไปืเรียนช่างไม้นะก็ทำด้ามค้อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วช่างประทำปูนก็ก่ออิฐกัน
ม ค่ะโอ้ ค่ะ
ก็คือว่าได้เรียน ทุกวิชาในเทคนิคเลย
ค่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยก็คือพี่นกบอกว่าพี่นกเริ่มต้นจากการเป็นลูกจ้างใช่ไหมคะติดตั้งไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยอยู่นานแค่ไหนอะคะ
เราก็เลยมีพื้น ลูกจ้างใช่ ใช่ ก็สักปีหนึ่งได้
อืม
ปีหนึ่งนี่เราไปเป็นลูกจ้างเขาเราได้น้อยพอเราเริ่มทำเป็นเราเริ่มไปติดให้เขาทั้งใบเลยอย่างเงี้ยเราก็ได้เยอะขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วเราก็มาดูว่าทางร้านเนี่ยเขาขายส่
ค่ะ
งให้ช่างเท่านี้แล้วช่างก็ไปบวกกำไรติดให้อีกราคาหนึ่งโอ้ย
อืม
กำไรเป็นพัน
อ๋อ
วันหนึ่งได้เป็นพันอ่ะ
แอบจับตามองแล้วเห็นสิ่งนี้เหรอคะอืม
อับตามองเขา ใช่เราอยู่ในร้านเราก็เห็นหมดอ่ะ
เดี๋ยวนะหนูขออนุญาตถามย้อนกลับไปนิดนึงแล้วเราเรียนรู้อะไรยังไงอะคะในการที่เราจะไปติดตั้งดูแลลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ตอนแรกๆเนี่ยเราก็เรียนกับพวกที่เขา มาจากกรุงเทพสมัยก่อนเนี่ยเขาจะจ้างช่างมาจากกรุงเทพ
ค่ะ
จ้างช่างกรุงเทพก็ไม่รู้กี่พัน2-3 พันเขาวิ่งมาติดอ่ะแล้วเราเนี่ยไปเป็นลูกมือ
ค่ะ อืม
คือทางเจ้าของร้านเขาก็อยากให้เรามีความรู้เราจะได้ แก้ไขได้เวลาพวกช่างที่เขามาติดให้ไม่อยู่
ตอนนั้นยากซับซ้อนไหมคะสำหรับเรา
ก็ไม่ยาก
อืม
มันเรามีพื้นฐาน
ค่ะ
เพราะว่าอย่างการจูนเครื่องอะไรเมื่อก่อนมันใช้เมนูภาษาอังกฤษหมดเลยนี่เราก็พอได้ภาษาอังกฤษเนาะก็จูนได้
ค่ะ โอ
เรื่องป้รับแต่งเช่นป้อนความถี่อะไรอย่างเงี้ยเราทำได้เลย
ค่ะ
เวลาความถี่เขาเปลี่ยนช่างทางกรุงเทพก็ไม่ต้องมา ช่างนกรับไปได้กระตัง
อืมอืม
<laughs> สมัยก่อนเปลี่ยนขึ้น
แล้วตื่นเต้นไหมอะคะที่เราจะต้องเข้าไปติดตั้งในบ้านของคนอื่นจากที่เมื่อก่อนเนี่ยก็คือเราต้องมีลูกค้าเข้ามาหาเราถูกต้องไหมคะตอนสมัยเราเป็นช่างเนาะแต่เนี้ยต้องออกไปหาเขาอะ
ตื่นเต้น ใช่ใช่ ใช่ ใช่
เราปรับเปลี่ยนอะไรมุมมองเรายังไงบ้างไหมคะ
ใหม่ๆไปก็ตื่นเต้นเอ๊ะจะไปติดจะคุยกับเขายังไง จะ
ค่ะ
ติดตรงไหน
อืม
จะให้ข้อมูลเขายังไง
ค่ะ
นี่เราก็เหมือนว่าเราก็ไปกับช่างที่เขามาจากกรุงเทพแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ทำตามเขาแหละ <laughs> เขาเคยทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้น
อืม อื
เขาหาที่โล่งๆเราก็หาที่โล่งๆ
ม ค่ะ
แล้วเขาคุยว่าตรงนี้นะจะได้รับดีตรงนี้นะจะได้
อ๋อ
หลบหน่อยไม่เกะกะอะไรเงี้ยแล้วก็คุยตามเขาเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็แบบครูพักลักจำมานิดๆหน่อยๆผส่มปนเปมาแล้วก็ออกมาในรูปแบบของเราแบบนี้แหละ
มา ใช่ใช ใช่ ใช่
แล้วทีนี้พี่นพพูดอยู่เมื่อสักครู่เนี้ยนะคะว่า
ครับ
เราแอบเห็นว่าตอนเราเป็นลูกจ้างน่ะเราได้200-300เอาเต็มที่เลยก็ 500บาทใช่ไหมคราวนี้แอบเห็นเถ้าแก่อะได้รับแบบเต็มๆ
ใช่ ใช่ 500 ใช่ เป็นพันใช่
เราเกิดความคิดอะไรบ้างไหมคะตอนนั้น
เราก็เราก็อยากได้มากสิคนเราเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าอะไรมันทำแล้วเราได้เงินเยอะเนาะเราก็อยากทำตามเขาเป็นเรื่องของปกติเนาะ
อืม ค่ะ อืมมันได้มากกว่ามันจูงใจอ่ะใช่ไหมคะ
<chuckles> ได้มากกว่า ใช่ เหนื่อย
แล้วเราตัดสินใจยังไงคะตอนนั้น
ก็ตอนนั้นก็เราเริ่มทำเป็นใช่ไหมช่าง
ค่ะ
พวก ลูกของลูกค้าเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเราทำเป็น
ค่ะ
นี่เวลาเขาจะซื้อเขาก็มาปรึกษาเราเราก็ชวนให้เขาซื้อกับเราเลย
อืม ค่ะ อื
ปรึกษาผมแล้วผมซื้อของผมเลยเดี๋ยวผมมาติดให้
ม อ๋อ
ผมก็เบิกของจากเจ้าของร้านเข้าไป
ค่ะ
เบิกไปแล้วก็ไปติดให้ลูกค้า
อ๋อ
ไม่ต้องลงทุนเพราะเราทำงานอยู่ในร้าน
ใช่
เราบอกเอาไปติดให้ญาติ
โอ้โห
<chuckles> เราไปติดให้ญาติกัน
กลยุทธ์เด็ดพลายมากจริงๆเลย
<laughs>
ท่านผู้ชมคะนี่แค่ช่วงแรกเองนะคะ เราได้รับรู้มุมมองความเป็นไปเป็นมาของหนุ่มสิงห์บุรีท่านนี้แล้วค่ะ
จะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะกลับไปพบกับอีกหนึ่งกลยุทธ์แหละที่ทำให้หนุ่มสิงห์บุรีท่านนี้นะคะ ยืนหยัดอยู่ในธุรกิจดาวเทียมได้กว่า 20 ปีค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันนะคะ